การค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
นมัสการปู่
พาแฟนคลับมาตามชุดเต็มนะคะปู
จะเต็มบ่เต็ม
ให้เต็มว่าเต็มที่ปู
เอาวิ่งสามกับเจ็ดวิ่งสามกับเจ็ดมาตัวล่าง
สามกับเจ็ดมาก
ถ้าสามกับเจ็ดไม่มาจะมาแปดหนึ่งแปดห้าแต่ว่าห้องเน้นแต่สามกับเจ็ด
ศูนย์สาม
เน้นสามกับเจ็ดวิ่งสามกับเจ็ดมาตู่
ถ้าสามมามันจะมาหลักหน่วย
ถ้าสามมา
ถ้าเจ็ดมามันจะมาหลักสิบสังเกตไหม
ฟังดีๆ
เห็นปะ
ถ้าเจ็ดมามาหลักสิบ
อืม
ถ้าเจ็ดมามันจะมาหลัก
เด่นสามกับเจ็ดตัวใดเด่นสุดปู่
ยังมาได้ในเด่นสุดเด่นซ้ำๆกัน
คือเส
สองตัวมีสิทธิ์มาเหมือนกัน
อืมก็คือเสมอต้นเสมอปลาย
มีสิทธิ์ออกน้ำกันพร้อม
นะ
ค่ะ
สุดเต็มแล้วบ่ปูนี่
สามกับเจ็ดมีสิทธิ์ออกน้ำกันพร้อม
อันนี้สุดเต็มบ่ปู
จักเต็มบ่เต็ม
จะเต็มว่าเต็มเต็มเต็มนาอยู่เนาะปูเนาะ
จับคู่ได้ซ้ำนี่ เออบ่เอาเต็มนะบ่เอาเต็มคันเอาเต็มมันกันหลายเนาะหลายโตเฮาคัดมาแล้ว
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เน้นมาแล้ว
ค่ะปู
เฮาเน้นเอาแต่ตัวสั้นมัน
ค่ะ
เป็นงวดเป็นงวดที่สามสิบห้า
วันที่สามสิบห้าที่ปู่
งวดที่ผ่านมาเฮาเฮาเอาสูตรที่เดินยาวๆงวดที่สี่สิบสอง
ครับ
ห้ากับหกมาหน่วย มันหลุดงวดที่สี่สิบสองงวดที่แล้วบ้านเฮาเลยเอาสูตรที่มันเดินสามสิบสี่งวดรวดนี่ล่ะมา
ครับ
ยังบ่วงเน้นให้เนาะปู
มันจะเป็นงวดที่สามสิบห้าบ่เฮาก็มาลุ้นเอา
ค่ะ
เอา
ครับ
วัดดวง
วัดดวงค่ะพี่น้องคะ
อืม
ลุ้นเอาส่วนส่วนตัวเน้นประมาณวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เลข
พร้อม พร้อมบน พร้อมเน้นบน
วันที่สิบเอ็ดที่ปู่
บน
ปล่อยบนพร้อมเล่นปะค่ะ
แมนปล่อยบนพร้อม เน้นล่างพร้อม
เออ
วัน
เน้นล่าง
วันที่
ที่สิบ
พร้อม
สิบเอ็ดมื้อนี้ก็วันที่แปด
มาใน
หนึ่งที่แปดบ่
ส่วนบน
เก้าสี่สิบอีกสามมื้อ
งวดที่สี่สิบมันหลุดเนาะเฮาเฮาศูนย์มาหลักสิบเม็ดเดียวเนาะมันบ่
ค่ะ
ครับ
มันหลุดมันลงล่าง
ค่ะ
ครับ
ก็จะว่าถือเฮาว่าบ่ถือเพราะว่ามันบ่ถือเพราะว่าเฮาเน้นเน้นบนมันไปลงล่างนะศูนย์หลักสิบ
อืม ครับ
ค่ะ ปู
นะ
ปูก็จะซื้อเป็นเพิ่นก็สิถูกแล้วปู
มานี่ เมื่องวดงวดที่สี่สิบมันลงล่างเฮาเก่างวดที่ห้าสิบไปเลยงวดนี้
อืม
พิเศษ เอาเดินยาวๆ เอายาวกว่า
เอายาว
เอายากกว่า
อ่า
กว่าอีก
เก่าอีก
ครับ
ขนาดงวดที่สี่สิบมันขี้คร้านย่างขี้คร้านเดินขี้คร้านวิ่งเฮาก็เอางวดที่ห้าสิบไปเลย
ค่ะ
อื
อืม
มครับครับ
อย่าบอกได้ว่าออกห้าสิบ
แน่
นั่น
นี่
ปูเว้าเป็นเลสไนอีกแล้ว บาทที่นี่
อื อย่าบอกเด้อว่าออก50ติปู่
แหม
เฮาก็ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งพุ่นละวันที่11พร้อมกันกับเน้นล่างโค้งสุดท้าย
อืม โค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
โค้งสุดท้ายสมบูรณ์ของเราที่สิบเอ็ด
เออเฮาก็เอาเฮาก็พิจารณาล่างก่อน
วันที่สิบเอ็ด
ค่ะปู
นะ
อ๋อคือมื้อนี้แคปหน้าจอไว้เด้อ
วันที่ 11ก็บ่ถือว่าโดนดอกโค้ง
FC เรา
อีกสามมือค่ะ
สุดท้ายก็ได้
อีกสามมื้อ
ปู
นั่นล่ะ
ครับปู่
บ่โดนบ่โดน
ก่อนเลขออกตั้งหลายมือเนาะปูเนาะ
อ่า
ให้เฮาพิจารณาดๆเออ
อืมี
ค่ะ
เนาะปู
ให้ปูเฮ็ดคักๆก่อน
มันยังบ่เสี่ยงบ่เสี่ยงหลายอือแม่น
สองสามมือได้เฮ็ดบ่ล่ะปู
ประมาณนั้นล่ะ
เราเทพื้นกันแล้วแล้วมื้อนี้
อืมก็เฮ็ดงานไปนำ
ตั้งเทพื้นไว้นำนะปู
จังว่ายาก อันเทพื้นมีเวลาเฮ็ดบ่ล่ะปูสุดเนาะ
อ้าวเท่ก็นั่นดอก
ปูไปงานศพเพิ่นมื้อหั้นบ่มีเลขบ่ปู
บ่บ่เบิ่งเลขเพิ่น
บ่เบิ่งเลยบ่ปู
เพิ่นอายุ64ปี
เพิ่นอายุหกสิบสี่ปี
อืม
เอองานขาวดำ
หกสิบสี่
เออสิบ่มาย้อนดักอีกบ่ปูหก
อันเขา
อันนี้นี่หกสาม
สี่ ปูอายุหกสิบสี่ปี
เลขบนกัน
แต่ว่าสามมาแห้งเด้
แม่นบ่ปู
สามมาหน่วยเจ็ดมาสิบ
สามมาหน่วยเจ็ดมาหลักสิบ
พิจารณา เออ
อืม
สามมาหน่วยเจ็ดมาหลัก
เอาพี่น้อง ถ้าสิหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็สามมาหลักหน่วยนะคะเจ็ดมาหลักสิบนะคะ เนาะ
อืมเฮาฟันธงสิบหน่วยละ
พันธงสิบหน่วย
ในนี่คือคือเขาฟันมาแล้วเนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
พันธงสิบ
คันซื้อนี่ก็คือเน้น
ฟันมัน
หน่วย
ไปที่ตัวตรงแม่นว่าปู
แม่น แม่นมันเป็นตรงๆแล้ว
ประหยัดงบเข้าไปอีกเทื่อนึง
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามัน
เป็นตัวตรงแล้วเนาะปูเนาะตรงตรงไม่ต้องกลับ
ผู้ใดงบหน่อยก็พิจารณาเด้อค่ะ
ถ้าสามมามันจะมาหลักหน่วย
ถ้าสามารถก็สิมาหลักหน่วย
ถ้าเจ็ดมามันจะมาหลักสิบ
ค่ะ
เฮาเฮาไปเฮาเอาหลักสิบหลักหลักหน่วยมาเทียบนะ
ค่ะปู
เน้นสิบเน้นหน่วยละ
ค่ะ
อืมอืม
ชัดเจน
สัตว์ปูงามพร้อมเหล็กอ้วนงามปู
นี่สิออกเจ็ดสามสมบู
นั่น
แน่
ปูเว้าแล้วเด้อพี่น้องคือสิออกเก็ดสามทำบูว่าสันพี่น้อง
โอ้ย
ปูหลุดปากเว้าแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง
อ่า
หลุดปากเว้า
หรือว่าจะมาเจ็ดสามติ
ไว้ ปูก็ได้แหม่
อ่า
เว้าให้มีความหวังอีกแล้ว
ว่าแน่เด้เนาะปูเนาะ
มันแน่
วันที่สิบเอ็ด
เป็นไปได้ทุกอย่าง
ติปู่
ที่สิบเอ็ดจะสิปล่อย
ค่ะ เอาพี่น้องปูหลุดปากเว้านะคะ หรือว่ามันจะออกเก็ดสามว่าสันปูว่านะคะ เนาะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมักตัวใดแคปหน้าจอไว้นะคะ เนาะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เลขบนก็เอาเลขวิ่งไปพิจารณาก่อนเด้อพี่น้อง
งวดที่ห้าสิบ
วันที่หาสิบเลยเนาะปูเนาะโอ้งามคือกันเลขวิ่งปู
งวดที่สี่สิบมันลดมันหน่อยโพดมันลงลางงวดที่สี่สิบ
อืม
เลขวิ่งปูนี่คันคันแม่นว่า
วิ่งห้าแปดเก้า
ปักหลักปักหลักหยังนี่ปูท่านมีหลักบ่
ยังบ่ทันได้ปัก ยังบ่ทันได้ปัก
อ๋อ ค่ะ
ยังบ่ได้เฮ็ดหลักหน่วยหลักสิบบ่ปู่เลขวิ่ง
ถ้าเบิ่งวันที่สิบเอ็ด
อืม
ปูว่ารอวันที่สิบเอ็ดนะคะ เอาเลขวิ่งไปพิจารณาก่อน
ก็เอาเลข เลขวิ่ง วิ่งนี่หมายถึงว่าวิ่งเฉพาะหลักสิบหลักหน่วย
อืม
พิจารณาเนี่ย
อืมค่ะ
เฉพาะหลักสิบหลักหน่วยได้นี่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สี่สิบเก้างวดบ่เกี่ยวกับหลักร้อย
มากิน มากิน
ค่ะ
ค่ะพี่น้องฟังดีๆเด้อค่ะ
วันที่สิบเอ็ดมากินของง่ายน้ำปูผีแล้วเฮา
วิ่งสามตัวนี้เฉพาะสิบหน่วย มาสิบมาหน่วย
อืม
ค่ะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
มาสิบมาหน่วย
เก่งแต่ว่าโอ้มื้อนี้วันพระเด้อ
มันพาวัดมือของปูเลย
บ่ได้แท้
มื้อนี้วันพระเนาะ
กูสิเริ่มสิติดงานแล้วเด้
เอา
หน่วย
อันนี้ปูเอาค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ
อ่า
ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับเนาะปูเนาะค่ะ
ครับ
ปูกับติด งานเนาะพี่น้องกับวันพระนะคะกับมีนะคะญาติโยมนะคะ ในหมู่บ้านนะคะเนาะมาผูกคอต่อแขนนะคะเนาะค่ะ
เป็นกิจวัตรประจำ
ฮะเลขสิออกตัวใดฮะเอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ น้องปูมาแล้วนะคะเนาะถ้ามักถ้าชอบนะคะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เก่าสิทธิ์หลุดนะคะ เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องค่ะปูเทพื้นนะคะ พี่น้องค่ะกุต่อเติมกุฏิแล้วก็เทพื้นอ้อมเนาะพี่น้องเนาะค่ะนี่ค่ะ ปูเทพื้นอ้อมกุฏินะพี่น้องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เปิดฟังอยู่
ค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในเด้อค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันอีกในวันที่11เนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวฟันเน้นหลักอะเลขบนนะคะ ตัวเน้นบนนะคะ เน้นล่างนะคะเนาะเจอกันนะคะ ในวันที่11นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ